ได้เดี๋ยวเอานี้เลย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารนะคะ มังคุกได้อะไรมังคุก
ไม่กำลังสั่งข้าวกิน
พูดกลางสิ
กำลังสั่งข้าวกินนะครับผม
อย่าให้มังคุกพูดเดี๋ยวคนฟังจะงง ตอนนี้สั่งข้าวกิน หิว แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวพี่ซ่าจะขึ้นไปรีวิวครีมทาหน้าที่พี่ซ่าใช้จริงอยู่ปัจจุบันให้ดู คือก็มีหลายคน เขาก็ทักว่าพี่ซ่าหน้าใสนะเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนอะไรก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวครีมให้ดูว่ายังไง เป็นครีมของแมลงเมี่ยงอะค่ะ เขาก็เป็นพริตตี้ชื่อดังอยู่ตอนนี้ ก็ใช้ดีจริงๆพี่ละซื้อมาใช้ชุดหนึ่งแล้วก็หมดไปแล้วก็ติดใจก็เลยก็สั่งชุดอื่นมาใช้อีก เดี๋ยวจะเอาผลิตภัณฑ์ให้ดูนะว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็ใครอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวตอนนี้ สั่งข้าวก่อนหิว
ตั้งเลย